จุดเปลี่ยนที่ชื่อว่า 45 สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันอยากจะชวนทุกคน โดยเฉพาะใครที่กำลังอยู่ในวัย 45 ปีขึ้นไป หรือกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยนั้น มานั่งฟัง เหมือนเรากำลังนั่งอยู่ด้วยกันในบ่ายวันสบายๆที่ไม่เร่งรีบ คุณเคยได้ยินไหมคะว่า ชีวิตเหมือนการวิ่งมาราธอน ครึ่งแรกเราใช้แรง ใช้ไฟ ใช้ความฝัน วิ่งให้เร็วที่สุดเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจ แต่พอผ่านไปสักพัก เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าเป้าหมายบางอย่าง ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขอย่างที่คิด และบางทีเราก็เหนื่อยซะจนลืมหายใจ ลืมหยุดดูวิวรอบข้าง วัย 45 จึงเหมือนสัญญาณเตือนเบาๆว่า เรากำลังเข้าสู่ครึ่งหลังของชีวิต ครึ่งแรกอาจจะเต็มไปด้วยความแข่งขัน การสร้างฐานะ การสร้างครอบครัว การพิสูจน์คุณค่าให้ใครบางคนเห็น แต่ครึ่งหลังของชีวิตนั้นไม่จำเป็นต้องวิ่งด้วยความเร็วเหมือนเดิมอีกต่อไป ครึ่งหลังคือช่วงเวลาที่เราสามารถเลือกได้ว่า จะแบกทุกอย่างไว้จนหนักขึ้นเรื่อยๆ หรือจะวางบางสิ่งลงแล้วเดินอย่างเบาสบาย วันนี้ฉันอยากจะชวนทุกคนมารู้จักกับ 10 ความคิด ที่จะเปลี่ยนชีวิตครึ่งหลังของคุณ ความคิดที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ว่า ชีวิตที่ดีไม่ใช่เรื่องของการมีมาก หรือการชนะใครเลย แต่คือการอยู่กับตัวเองได้โดยไม่รู้สึกขาด และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ไม่สายเลยที่จะเริ่มต้นใหม่ในวัย 45 10 ความคิดเปลี่ยนชีวิตครึ่งหลัง ความคิดที่ 1 มองความสุขใหม่ ไม่ใช่การมีมาก แต่คือการพอ ในวัยหนุ่มสาว เรามักจะเข้าใจว่าความสุขมาจากการได้มากขึ้น ได้บ้านที่ใหญ่กว่า ได้รถที่หรูขึ้น ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น เหมือนยิ่งมีมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งสุขมากเท่านั้น แต่พอถึงวัย 45 เราจะเริ่มเห็นว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่มีมาก แต่อยู่ที่พอ ฉันอยากเล่าเรื่องเล็กๆ ของผู้ชายคนหนึ่ง เขาเคยตั้งเป้าว่า อยากมีรายได้หลักแสนต่อเดือน เพราะคิดว่าแค่นั้นจะทำให้ชีวิตเขาสบาย แต่เมื่อเขาได้จริงๆ เขากลับพบว่าต้องทำงานหนักกว่าเดิม ไม่มีเวลาให้ครอบครัว และสุขภาพก็เริ่มแย่ลง ในที่สุดเขาก็กลับมาถามตัวเองว่า แล้วจริงๆ เราต้องการอะไรกันแน่ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสันโดษค่ะ สันโดษไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกทำงาน เลิกสร้างอะไรใหม่ แต่คือพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้ว โดยไม่ปล่อยให้ความอยากไม่สิ้นสุดมาบังคับชีวิตเรา ลองมองดูรอบตัวสิคะ บางครั้งความสุขอาจเป็นแค่กาแฟแก้วหนึ่งในเช้าวันที่ฝนตก หรือการได้เดินเล่นเงียบๆตอนเย็นกับคนที่เรารัก ถ้าเรามีสายตาแบบนี้ ความสุขจะไม่ต้องรออยู่ที่วันข้างหน้าอีกแล้ว แต่จะอยู่ตรงนี้ที่เราได้หายใจอยู่ ความคิดที่สอง สุขภาพคือทุนที่เหลืออยู่ เมื่ออายุ 45 ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือนเล็กๆเสมอ ปวดหลัง ปวดเข่า นอนหลับไม่สนิทเหมือนเดิม สิ่งเหล่านี้คือเครื่องบอกว่า เราต้องกลับมาดูแลบ้านหลังนี้ ทางโลก สุขภาพคือทุนค่ะ ต่อให้คุณมีเงินมาก แต่ถ้าร่างกายไม่อำนวย คุณก็ใช้เงินเหล่านั้นเพื่อรักษาตัวเองมากกว่าที่จะได้ใช้เพื่อความสุข ทางธรรม สุขภาพคือเครื่องมือของการปฏิบัติ ถ้าร่างกายไม่พร้อม ใจย่อมยากที่จะสงบ สมาธิยากที่จะเกิด การดูแลตัวเองในวัยนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารหรือการออกกำลัง แต่คือพักผ่อนให้พอ ไม่ใช้งานใจจนเกินไป บางครั้งการรู้จักหยุดคิด หยุดกังวล ก็เป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ความคิดที่ 3 เลิกเปรียบเทียบ ในวัยหนุ่มสาว เราอาจจะขับเคลื่อนชีวิตด้วยการเปรียบเทียบกับคนอื่น เขามีบ้านแบบนี้แล้ว เราต้องมีบ้าง เขาเลื่อนตำแหน่งแล้ว เราต้องทำให้ได้เหมือนกัน แต่พอถึงวัย 45 เราจะเห็นว่าการเปรียบเทียบเหมือนการวิ่งแข่งในสนามที่ไม่มีเส้นชัย คุณจะเหนื่อยไม่มีวันจบ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความอิจฉาเป็นไฟเผาใจ ไฟนี้มองไม่เห็น แต่เผาผลาญความสงบในใจเรา ทุกครั้งที่เรามองคนอื่นแล้วบอกตัวเองว่า เรายังไม่พอ ลองหันมาเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวานแทนสิคะ วันนี้เรานอนหลับดีขึ้นกว่าเมื่อวานไหม ใจเราเบาขึ้นกว่าปีก่อนไหม ถ้าใช่ นั่นแปลว่าเรากำลังก้าวหน้าแล้ว แม้เพียงทีละก้าวเล็กๆ ความคิดที่ 4 จัดการหนี้ ทั้งทางโลกและทางใจ ในวัย 45 หลายคนอาจยังมีหนี้บ้าน หนี้รถ หรือภาระทางการเงิน ซึ่งถ้าเรายังปล่อยให้สิ่งเหล่านี้กดทับอยู่ตลอดเวลา ใจเราจะไม่มีวันเบาสบายได้เลย ทางโลกเราอาจจะเริ่มคิดแผนปลดหนี้ทีละก้อน ไม่สร้างหนี้ใหม่ที่ไม่จำเป็น ทางธรรมก็มีหนี้ค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสถึงหนี้บุญคุณหนี้เวรกรรม หนี้ที่เกิดจากการทำให้ใครเดือดร้อน หรือหนี้ที่เรายังไม่ได้ให้อภัยใครบางคน การปลดหนี้ใจทำได้ด้วยการให้อภัย การวางอดีตที่หนักไว้ลง บางครั้งไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับการให้อภัย แต่เพราะเราสมควรได้รับอิสรภาพจากความเจ็บปวดนั้นมากกว่า
ความคิดที่ 5 เลือกคนที่ควรอยู่ใกล้ เลือกสิ่งที่ควรห่าง เมื่ออายุ 45 เราจะเริ่มเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า คนที่เราอยู่ด้วยมีผลต่อชีวิตเรามากกว่าที่คิด เพื่อนที่จริงใจจะเป็นกำลังใจเมื่อเหนื่อยล้า เพื่อนที่พูดแต่คำบ่นจะดูดพลังเราไปโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าสอนเรื่องกัลยาณมิตร มิตรแท้คือคนที่นำความสงบ ความดี และแรงบันดาลใจเข้ามาในชีวิตเรา และในทำนองเดียวกัน สิ่งแวดล้อม สิ่งที่เรามองเห็นทุกวัน ก็มีผลต่อจิตใจ ลองสังเกตตัวเอง คนที่ทำให้ใจเราหนักหน่วงมากที่สุดอยู่ที่ไหนบ้าง กิจกรรมไหนที่ทำแล้วเราเหนื่อยใจโดยไม่จำเป็น เมื่อเราเลือกที่จะอยู่กับคนและสิ่งที่มีคุณค่า ชีวิตจะเริ่มเบาขึ้นอย่างน่าประหลาดค่ะ ความคิดที่ 6 เรียนรู้ที่จะอยู่กับความว่าง หลายคนกลัวความว่าง กลัวเวลาที่ไม่มีอะไรทำ แต่ความว่างนี่แหละ คือของขวัญจากชีวิต เมื่อเราอายุ 45 เราเริ่มเห็นว่า ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างตลอดเวลา การอยู่กับความว่าง ช่วยให้ใจเราได้พัก การได้สังเกตลมหายใจ การได้ฟังเสียงธรรมชาติ หรือแค่เงียบๆอยู่กับตัวเอง เป็นการเติมพลังที่แท้จริง สมาธิและสติคือเครื่องมือของความสงบ การเรียนรู้ที่จะอยู่กับความว่าง ไม่ใช่การละเลยชีวิต แต่เป็นการกลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองและสิ่งที่สำคัญจริงๆ ความคิดที่ 7 ทำบุญแบบที่ไม่ต้องใช้เงินมาก บางคนคิดว่าการทำบุญต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่จริงๆ แล้ว เมตตา การให้เวลา การพูดคำดีๆ รอยยิ้ม และความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นบุญใหญ่ได้ ลองคิดดูค่ะ เราอาจใช้เวลาสัก5 นาที โทรไปถามเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน ช่วยเพื่อนบ้านยกของหนัก หรือแค่ให้รอยยิ้มกับคนแปลกหน้า สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะสร้างความสุขให้ทั้งผู้ให้และผู้รับ และทำให้ใจเราเบาและอิ่มเอม โดยไม่ต้องเสียเงินมากเลยค่ะ ความคิดที่ 8 ให้อภัยและวางอดีตลง วัย 45 คือช่วงเวลาที่เรามักจะเริ่มเห็นว่า อดีตบางเรื่องไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ความโกรธ ความเจ็บปวด ความเสียใจ ถ้าเรายังเก็บไว้ มันก็จะกลายเป็นภาระที่หนักขึ้นทุกวัน การให้อภัยไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อตัวเราเอง การวางอดีตลงคือการบอกใจตัวเองว่า ฉันพร้อมจะก้าวต่อไป ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดที่ผ่านมา ให้อภัยคนอื่นที่ทำร้ายใจเรา และเราจะพบว่า น้ำหนักที่เคยแบกบนบ่าจะค่อยๆหายไปค่ะ ความคิดที่ 9 สร้างคุณค่ามากกว่าความสำเร็จ หลายคนในวัย 45 ยังคงตามหาความสำเร็จ แต่บางครั้งความสำเร็จไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม สิ่งที่ทำให้ชีวิตเบาสบายจริง ๆ คือการสร้างคุณค่าให้โลกและผู้อื่น ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่เราทำทุกวันนี้มีประโยชน์ต่อใครบ้าง เราได้ทิ้งร่องรอยดีๆ ให้คนอื่น หรือโลกบ้างไหม ความสำเร็จอาจมาหลังจากความพยายาม แต่คุณค่าเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราทำสิ่งที่มีความหมาย และเมื่อคุณค่าอยู่กับเรา ชีวิตก็จะสงบและอิ่มเอม โดยไม่ต้องแข่งขันกับใครค่ะ ความคิดสุดท้าย อยู่กับปัจจุบันอย่างเบาสบาย สุดท้ายแล้ว ความคิดที่สำคัญที่สุดคือ การอยู่กับปัจจุบัน วัย 45 คือช่วงเวลาที่เราเข้าใจว่า อดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และอนาคตยังมาไม่ถึง การใช้ชีวิตแบบ slow life ไม่ใช่เรื่องเก่าแก่หรือเชย แต่เป็นการตระหนักรู้คุณค่าของทุกลมหายใจ ทุกช่วงเวลาที่เราได้สัมผัส ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆ ฟังเสียงฝน ฟังเสียงลม พิจารณารสอาหารที่อยู่ในปาก ความสงบเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปในชีวิตเรา ทำให้เราเบาสบายขึ้นกว่าที่เคยค่ะ และนี่คือ 10 ความคิดที่จะช่วยให้ชีวิตครึ่งหลังของคุณเบาสบายอย่างแท้จริงค่ะ จำไว้เสมอนะคะ ชีวิตไม่ได้วัดค่าด้วยจำนวนเงิน ความสำเร็จหรือการชนะใคร แต่วัดค่าด้วยความสงบและอิ่มเอมของใจเรา ไม่ว่าวัย 45 จะมาเยือนแล้ว ไม่ว่าสิ่งที่ผ่านมาอาจเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ความผิดหวัง หรือความเสียใจ ทุกสิ่งยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ทุกความคิดยังสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ และทุกการหันกลับมาดูตัวเอง จะทำให้เราพบความสุขที่แท้จริง ชีวิตครึ่งหลังเป็นโอกาสทองของเราที่จะเดินอย่างช้าๆ อย่างสงบ อย่างเต็มที่ และไม่ว่าอย่างไร ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ถ้าเรานำ10ความคิดนี้มาปรับใช้ และเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสติ สังเกตความสุขเล็กๆ รอบตัว คุณจะพบว่าชีวิตครึ่งหลังของคุณ เบา สงบ และมีความสุขมากกว่าที่เคยฝันไว้ค่ะ